ทางคณะกรรมการวัดของเรา ก็ได้จัดเตรียมไว้ให้ท่านแล้ว เอาเชิญนะครับ ไปไหว้หลวงพ่อแก้วนิมิตองค์
ใช่ไหม ของหนูน้ำ949ขวดทั้งสองรอบเลย
ยามทางเดียว รวยสุดขีด รวยแน่นๆนะญาติคือพระอธิการทวีทรัพย์สันตมโน
เลี้ยงอาหารเพลที่วัดด้วยนะครับ ทีแรกเดินทางมาถึงนี้ก็ไม่กล้าเดินมา แฟนพาเข้าทางผิด
สัปปริวารานิปฏิภาณหาโต อาหาทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
อ๋อที่จุดธูปของไอ้ไข่ได้ก็คือตรงกับเลขทะเบียนรถใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเลยไปซื้องวดที่แล้ว เห็นบอกได้หลายพันเลย เฮงๆนะครับรวยๆวันนี้มาแก้บนไอ้ไข่เหรอครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะวันนี้มาแก้บนพี่ไข่ค่ะ
หลังจากไอ้ไข่ให้โชคไงมั่ง
ก็จะมีเรื่องการงานกับเรื่องด้านโชคลาภนะคะ
ครับ
ค่ะเรื่องการงานก็จะเป็นเรื่องที่ดินเพราะว่า ทำอาชีพเกี่ยวกับที่ดินด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็โชคลาภได้ครบเลยค่ะ
ครับ
ค้าขายครบเลย
แล้วได้โชคลาภไม่ได้อะไรฮะ
ก็จะเป็นถูกรางวัล <laughs> ถูกหวยถูกหวย
รางวัล งวดไหนฮะ
ก็งวดที่แล้วกับงวดนี้
เอามา2 งวดติดแล้วเหรอ
สองงวดติดค่ะ
ครับได้เงินไปเยอะไหม
ก็ เยอะเหมือนกันค่ะพอประมาณพอได้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ ครับ
หลวงพ่อบุญลือ
ได้ถูก3ตัวหรือ2ตัว
สองตัวค่ะ
อ๋อ2ตัวจะได้เยอะใช่ไหม อะไรนี้เลยก็นำเครื่องเส้นไหว้ประทัด10,000นัดมาแก้ เดี๋ยวยังไงถ้าได้โชคลาภอีกทีนึงก็ กลับมาไหว้ไข่อีกรอบนะ
ค่ะ
ครับ มาครั้งนี้มาครั้งก่อนเคยมาขอแล้วได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่
ขอเรื่องอะไรเอ่ย
ขอเรื่องงานครับพี่
เรื่องงานใช่ประสบความสำเร็จใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับพี่
แล้ววันนี้กลับมาขออะไรอีกเอ่ย
ก็มาขอเรื่องงานอีกเหมือนเดิมฮะ
อ๋อขอให้อะไรเอ่ยขอให้งาน
ก็ให้มันได้ยอดตามที่ตั้งไว้
ทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
เป็น วิศวกรการขายครับพี่
อ๋อการขายใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ขอให้ได้ยอดปังๆอะไรอย่างนี้นะแต่ครั้งที่แล้วก็คือได้ไปใช่ไหมตามที่ขอใช่ไหม
ครับพี่ ได้ของเดือนที่แล้วไปก็มาขอเดือนนี้ใหม่
อ๋อครับครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับผม